เพื่อนๆคิดว่าอายุเฉลี่ยของคนเล่นเกมเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับผมแล้วนะฮะตั้งแต่โตมาจนถึงตอนนี้ภาพจำคนที่เขาเล่นเกมจริงๆก็คือเด็กวัยรุ่นไปจนถึงวัยเริ่มทำงานเป็นหลักเพราะหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยฮะก็คงยุ่งๆนะครับไหนจะหน้าที่การงานที่มันหนักขึ้นไหนจะมีครอบครัวมีลูกต้องเลี้ยงมีพ่อแม่ให้ดูแลทำให้เวลาเล่นเกมเนี่ยมันน้อยลงไปนะครับหรือไม่แน่ฮะบางคนอาจจะเลิกสนใจการเล่นเกมไปเลยก็เป็นได้เหมือนกันผมเองก็เช่นกันเลยนะครับสมัยมัธยมถึงมหาลัยจนเรียนจบใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นเรียกได้ว่าเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับเล่นเกมนี้จบหาเกมอื่นมาเล่นต่อทันทีบางทีก็เล่นกันโต้รุ่งหามรุ่งหามค่ำพอมาเข้าวัยสามสิบเนี่ยทุกวันเนี่ยเหลือแค่เลือกเล่นเกมที่ตัวเองอยากเล่นจริงๆเท่านั้นเพราะยังไงแล้ว energy เราเนี่ยมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับเล่นนานๆไปก็ปวดหัวปวดตาโดยเฉพาะกับไอ้พวกเกมที่มันมี motion เร็วๆครับแถมนอนน้อยช่วงนี้สุขภาพเรามันก็ไม่ไหวเหมือนตอนวัยรุ่นแล้วนะครับมันก็เลยเป็นหนึ่งปัจจัยนะครับที่คนอายุสามสิบกว่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟิตเล่นเกมได้ยาวๆเหมือนเด็กแล้วก็วัยรุ่นด้วยปัจจัยทั้งหมดนี่แหละฮะผมจึงคิดไงฮะว่าคนที่เล่นเกมได้จริงจังเนี่ยคงจะเป็นคนที่อายุน้อยมากกว่านะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเหมือนว่าจะไม่ใช่อย่างที่ผมคิดนะครับเพราะว่าอายุเฉลี่ยของคนเล่นเกมจากรายงานล่าสุดเนี่ยบ่งบอกมาครับว่าอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ปี และเท่านั้นไม่พอนะครับเรื่องเพศก็เช่นเดียวกันนะครับเราอาจจะคิดครับว่าจำนวนผู้เล่นชายเนี่ยต้องมากกว่าผู้เล่นหญิงอยู่พอสมควรเพราะว่าเวลาเราไปเดินงานเกมเนี่ยแน่นอนฮะมีผู้หญิงแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ายังไงผู้ชายก็มากกว่าแบบหลายเท่าตัวนะครับแต่สถิติเนี่ยบอกมาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าเพศชายและเพศหญิงเนี่ยแทบจะเท่ากันเลยซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ฮะผมจะมาวิเคราะห์แต่ละจุดนะครับว่าข้อมูลตรงนี้เราสามารถตีความได้ยังไงบ้างและเพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนั้นฮะสวัสดีครับเพื่อนๆทาง Entertainment Software Association หรือว่า ESA เนี่ยก็ได้มีการปล่อย Report Power Play ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ออกมาหลายอาทิตย์แล้วเหมือนกันนะครับ ใน Report เนี่ยมันมีข้อมูลหลายอย่างที่น่าสนใจเลยนะครับ โดยหลักๆฮะจุดประสงค์ขององค์กร ESA เนี่ยก็คือปกป้องและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับวงการเกมนะฮะ ซึ่งองค์กรนี้เอาจริงเขาก็มีประเด็นอื้อฉาวให้ถกเถียงกันเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้เราจึงต้องไปคิดเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าจุดประสงค์ในการนำเสนอข้อมูลลักษณะนี้มีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า แต่นั้นผมจะไม่มาฟันธงนะครับ แค่นำข้อมูลมาวิเคราะห์ให้ฟังกันคร่าวๆเฉยๆครับ เรามาดูที่ตัวเลขกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คืออายุที่ผมว่าเมื่อกี้เลยนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ปี และเพศเนี่ยก็แทบจะเท่ากันนะครับ คือชาย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และหญิง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบวกกันแล้วก็เป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ระบุเพศ ในนั้นเองก็แบ่งต่อได้อีกนะครับ ว่าคนที่เล่นเกมบนคอม ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือแล็ปท็อปเนี่ยนับเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คอนโซลหรือว่าเครื่อง handheld อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ วี อาร์ สองเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อันที่มากที่สุดเนี่ยฮะก็คือ mobile หรือว่าเกมมือถือครับตรงนี้แหละฮะมันจึงเป็นจุดที่คนเถียงกันได้ต่อนะครับว่าคนที่เล่นเกมบนมือถือเนี่ยนับว่าเป็นเกมเมอร์ด้วยหรือเปล่าถ้าตามหลักการตามคำศัพท์แล้วเนี่ยก็ต้องตอบตรงๆว่าใช่นะครับเพราะว่าเกมเมอร์แปลตรงตัวเลยก็คือคนที่เล่นเกมหรือไม่ก็คนที่ชื่นชอบในการเล่นเกม และไม่ว่าคุณจะเล่นเกมบนแพลตฟอร์มอะไร เล่นเกมแนวไหนก็ถูกนับเป็น Gamer ทั้งหมดนะครับ แต่ผมก็เคยเห็นประเด็นที่คนเคยพูดกันอยู่เหมือนกันนะครับว่า Gamer ที่เล่นเกมมือถือเนี่ยไม่นับเป็น Gamer จริงๆ ไม่เหมือนคนที่เล่นบน พี ซี และคอนโซล บางคนก็มองครับว่าเกมบนมือถือเนี่ยมันเป็นเกมแบบ casual เล่นฆ่าเวลาเฉยๆจึงไม่ควรนับรวมกับคนที่เล่นเกมแบบว่ามาเพื่อเล่นเกมจริงๆอะฮะซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คิดว่าคนเล่นเกมบนมือถือแบบ casual เนี่ยจัดว่าเป็น Gamer หรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับผมนะครับพูดยากฮะเพราะว่าถ้าเรานับคนที่เล่นเกม mobile แบบฆ่าเวลาเล่นขำๆเป็น Gamer ด้วยเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าทั้งแม่ทั้งอาโกผมเนี่ยมีความเป็น Gamer มากกว่าผมอีกนะครับหลายๆท่านก็คงจะเช่นเดียวกันเลยนะครับบางทีแม่ป้าหรืออาม่าของท่านเนี่ยอาจจะเป็น Gamer มากกว่าท่านก็ได้นะครับอย่างทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าคนเล่น Candy Crush เล่นไพ่นกกระจอกหรือว่าเกมแนว Puzzle บนมือถือเนี่ยเยอะจริงๆ ไม่ต้องอื่นไกลเลยนะครับที่บ้านผมนี่แหละฮะแต่ละคนเกษียณออกมาอยู่บ้านทำอะไรล่ะครับนั่งกดมือถือเล่น Puzzle เลื่อนแถวบางทีก็ไปเล่นเกมในแอปซื้อของส้มฟ้า และจะบอกว่าเขาเล่นแบบ casual เล่นฆ่าเวลาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุหลายๆท่านเนี่ยเขาเล่นจริงจังเล่นกันทั้งวันเช้ายันเย็นนับเวลาแล้วนานกว่าผมเล่นเกม Triple A แน่นอนฮะอันเนี้ยถ้าให้คิดเล่นๆมันก็ตลกดีเหมือนกันนะฮะผมจำได้เลยครับตอนเด็กๆเนี่ยโดนแม่ห้ามกำหนดเวลาเล่นคอมฮะบอกว่าวันๆห้ามเล่นเกินกี่ชั่วโมงเล่นนานระวังสายตาเสียนะแต่ทุกวันเนี้ยหันไปเจอแม่ตัวเองเนี่ยนั่งจ้องมือถือทั้งวันไม่ดูคลิปสั้นก็นั่งเล่นเกม puzzle ไถไปไถมาอยู่นี่แหละฮะผมว่าเหตุผลตรงนี้แหละครับที่ทำให้ข้อมูลประจำปีมันออกเป็นอย่างนั้นได้นะครับสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มี Smartphone แบบมือถือเอาไว้แค่โทรเข้าโทรออกเฉยๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ต้องการจะเล่นเกมก็ต้องมาเล่นเกมผ่านเครื่องเกมจริงๆฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอนโซล arcade หรือไม่ก็ พี ซี ที่มันสเปคสูงหน่อยแต่พอมี Smartphone เข้ามาเนี่ยเราก็ได้ Gamer กลุ่มใหม่เข้ามาและเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากครับก็คือลุงลุงป้าป้าเนี่ยนะฮะที่เขามาแบบดึงค่าเฉลี่ยของ Gamer ให้อายุขึ้นมาเป็นที่ สี่สิบเอ็ด ปีแถมทุกวันนี้เรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยนะครับยิ่งคนเกษียณมาเล่นเกมมากขึ้นเท่าไหร่นะครับไม่แน่ภาพลักษณ์ของ Gamer ในอนาคตเนี่ยอาจจะกลายเป็นสูงวัยแทนวัยรุ่นแล้วก็ได้เหมือนกันเรื่องเพศก็เช่นเดียวกันเลยนะครับในครัวเรือนผมเนี่ยก็มีจำนวนผู้หญิงเล่นเกมมากกว่าผู้ชายนะฮะโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เป็นเพศหญิงเนี่ยถ้าใช้ Smartphone ได้เนี่ยก็คือเล่นเกมกันทุกคนเลยนะครับมาถึงตรงนี้ฮะไม่ว่าผู้เล่นทั่วไปเนี่ยจะมองยังไงจะนับคนเล่นเกมมือถือเป็น Gamer จริงๆหรือเปล่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตอนนี้ตลาด gaming บนมือถือเนี่ยคือตลาดหลักแล้วอย่างในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยรายได้วงการเกมนะครับครึ่งหนึ่งนะฮะมาจาก mobile เลยนะครับและ Market Share จริงๆเนี่ยก็อยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คอนโซลอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี ซี อยู่แค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับโอเคครับพูดถึงสถิติแล้วก็ตัวเลขไปแล้วต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทาง ESA เนี่ยเขานับยังไงนะฮะตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่คนถกกันต่อนะฮะว่าการนับอย่างเงี้ยมันเหมาะสมหรือเปล่าอย่างแรกครับก็คือสถิติอันเนี้ยมันมาจากผู้เข้าร่วมทั้งหมด สองหมื่น สี่พันสองร้อยสิบหก คนจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศใน หก ทวีป ซึ่งคนที่เข้าร่วมเนี่ยก็คือคนที่กรรมการเนี่ยเขาเลือกเข้ามาเองอีกฮะ คนที่คัดมานะฮะจะมีอายุระหว่าง สิบหก ถึง หกสิบห้า ปี และบางกรณีก็อาจจะมากกว่า หกสิบห้า ปีอีกนะฮะ ส่วนคำนิยามของ Gamer เขาเนี่ยก็คือต้องมีการเล่นเกมอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงต่ออาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นด้วยคอนโซล พี ซี แล็ปท็อป แท็บเล็ต mobile หรือว่า วี อาร์ ซึ่งแบบนี้ก็หมายความครับว่าคนที่เล่น Candy Crush วันละ สิบ นาทีตอนนั่งส้วมเนี่ยเขาก็นับว่าเป็น Gamer เท่ากับ Pro Player ที่เล่น Call of Duty วันละ แปด ชั่วโมง ส่วน Pro Player ที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ที่แข่งเป็นอาชีพอีกเยอะแยะเนี่ยเขาไม่นับเป็น Gamer ด้วยซ้ำครับ ทั้งหมดเนี้ยจึงทำให้เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะครับ เพราะบางคนเขาบอกครับว่านับแบบ ESA มันไม่ได้นะครับ เขาไม่ต้องการโชว์สถิติจริง แค่ต้องการโชว์วงการเกมเนี่ยมีความหลากหลาย มีความ inclusive ครบทุกเพศทุกวัย ซึ่งอาจจะเป็นข้ออ้างหรือว่าเหตุผลให้ทำเกมเพื่อความหลากหลายมากขึ้นก็ได้นะครับ อีกอย่างฮะ ESA เนี่ยไม่ใช่ third party นะครับ แต่เป็นองค์กรที่คนทำเกมเขามารวมกันเอง สถิติเนี่ยจึงไม่ใช่สถิติที่คนนอกทำแต่เป็นสิ่งที่คนในวงการเนี่ยอยากให้คนนอกเห็นมากกว่า โดยประเด็นดังกล่าวนะครับก็เป็นโพสต์ใน Reddit ที่มีคนคอมเมนต์หลายพันครั้งเลยครับ พออ่านมาถึงตรงนี้ฮะผมก็เห็นด้วยกับหลายโพสต์เลยนะครับ มันเป็นเหมือนสถิติหลวมๆที่เอาไว้พาดหัวให้คนเราเนี่ยตกใจเฉยๆเพราะถ้าเรามาวิเคราะห์ต่อจริงเราต้องเข้าไปดูรายละเอียดนะครับว่าอายุเพศของแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นยังไง เล่นเกมแนวไหนและจำนวนที่เล่นต่ออาทิตย์เนี่ยคือเท่าไหร่บ้างนะครับ ตรงนี้ครับเราจะเห็นได้เลยฮะว่ามือถือมีผู้เล่น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นผู้ชาย และก็ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็นผู้หญิง ด้านอายุครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า สามสิบห้า และ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มากกว่า ห้าสิบห้า แนวเกมที่เล่นมากที่สุดผู้ชายครับจะเป็น Action ด้วยตัวเลข ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ตัวเลขสูงสุดจริงๆเนี่ยจะเป็น Puzzle โดยผู้หญิงเล่นมากถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์อายุก็เช่นกันเลยนะครับ ถ้าเกิดเกิน ห้าสิบห้า เนี่ย จะเห็นครับว่า Puzzle โดดขึ้นมาสูงสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนถ้าอายุต่ำกว่า สามสิบห้า เนี่ย ก็จะเป็นแนว Action เป็นหลักครับ เท่านี้เราก็น่าจะเห็นนะครับว่าลึกๆจริงๆแล้วมันเป็นอย่างที่เราคิดเลย ถ้าเราไม่เข้าไปอ่านข้างในมันก็พาดหัวได้เช่นกันครับว่า Gamer มีอายุเฉลี่ยที่ สี่สิบเอ็ด ปี และชายหญิงเกือบเท่ากัน ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ แต่ว่ามันอาจจะทำให้ Gamer บางคนไม่พอใจ โดยเฉพาะในมุมที่ว่า Pro Player เล่นจริงจังเนี่ยถูกนับเป็น Gamer เท่ากับอาม่าที่เล่น Crossword วันละ สิบ นาทีเนี่ยนะฮะ คำถามต่อมาก็คือไอ้คำว่า Gamer เนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ มีคนจำนวนมากไม่พอใจกับเรื่องนี้จริงๆนะฮะ บางคนครับเขา identify เรียกตัวเองว่าเป็น Gamer เพราะว่าเขาเนี่ยเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจ ถ้าเราไปสัมภาษณ์คนเหล่านี้ถามว่าคุณนับตัวเองเป็น Gamer หรือเปล่า เขาคงตอบว่าใช่แน่นอนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราไปถามคนอายุ หกสิบห้า ที่เล่นเกมมือถือวันละ สิบ นาที ซึ่ง ESA เขานับเป็น Gamer เนี่ยถามเขานะครับว่านับตัวเองเป็น Gamer ไหม ผมเชื่อนะฮะว่าเขาคงตอบว่าไม่ใช่หรือว่าไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันมีการแบ่งแยกนับว่าใครเป็นหรือไม่เป็น Gamer แต่ใน survey เนี่ยเขาก็เอามานับรวมกันหมดเลยฮะและผมเองก็เข้าใจคนที่เขาไม่พอใจอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ สมมุติถ้าว่ามี survey เกี่ยวกับอาหาร เป็นสถิติเกี่ยวกับพ่อครัวแม่ครัวประมาณว่าเราต้องการหาข้อมูลจาก survey นี้เพื่อไปพัฒนาวงการอาหารให้มันดีขึ้นยั่งยืนมากกว่าเดิม แล้วไอ้คนทำ survey เนี่ยเขานิยามคนที่เข้าข่ายให้ข้อมูลว่ามีหน้าที่รับผิดชอบทุกอย่างในห้องครัว ซึ่งในนั้นเองมันก็รวมไปถึงหัวหน้าเชฟภัตตาคารระดับมิชลินสตาร์และก็รวมผมที่ทอดไข่ดาวอาทิตย์ละหนด้วยนะครับพอไปถามคนที่ทำงานในครัวเนี่ยว่าเป็นพ่อครัวใช่ไหมเขาคงตอบนะครับว่าใช่ แต่ถ้ามาถามผมที่ทอดไข่ดาวอยู่เนี่ยว่าเป็นพ่อครัวหรือเปล่า ผมก็คงบอกว่าไม่แหละครับแต่ว่าความคิดเห็นของเราต่อวงการอาหารเนี่ยมันมีเท่ากันไงไม่ว่าจะเป็นพ่อครัวระดับมิชลินหรือว่าคนที่อยู่ในบ้านทอดไข่ดาวอย่างผม เกมเมอร์หลายคนโดยเฉพาะคนที่เขาแบบว่าติดตามข่าวสารวงการเกมแบบ hardcore จริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยพอใจประเด็นนี้ เพราะว่ามีสื่อหลายแห่งนะครับพยายามโปรโมทมุมมองวงการเกมนะครับว่ามีความหลากหลายครบทุกเพศทุกวัยและอาจจะเป็นสถิติให้เอาไปอ้างต่อได้นะครับโดยเฉพาะพวกช่องเกมเมอร์ที่เอนขวาทางการเมืองเนี่ยจะมองเลยนะครับว่าไอ้ประเด็นเนี้ยสถิติเนี้ยสามารถเอาไปอ้างเวลาเกมอยากจะดันคอนเซปต์ ดี อี ไอ อย่างเช่นครับเกม mainstream อาจจะต้องมีเนื้อหาที่หลากหลายมากขึ้นเอาใจผู้ชายน้อยลง เพราะวงการเกมเนี่ยต้องการให้คนเห็นนะครับว่าแท้จริงแล้วผู้หญิงก็เล่นเกมมากพอกับผู้ชายนั่นแหละฮะซึ่งถ้าเรามองผิวเผินไม่ได้เจาะแนวเกมเนี่ยก็อาจจะเป็นจริงเลยนะครับมีจำนวนผู้หญิงเล่นเกมพอๆผู้ชายจริงแต่สถิติเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเอามาเหมารวมอย่างนั้นนะครับผมมองว่าควรจะแบ่งแยกเป็นแต่ละเกมไปมากกว่านะฮะอย่างเช่นแนวแอคชั่นเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย หรือแนว puzzle เนี่ยก็เห็นว่าผู้เล่นส่วนใหญ่อาจจะเป็นผู้หญิงนะครับในขณะที่บางเกมอย่างพวก The Sims Animal Crossing Stardew Valley อันเนี้ยก็อาจจะกึ่งกลางหน่อยต้องเอาใจทั้งสองเพศครับอีกอย่างก็คือการนำเสนอของ ESA เองเขาก็ไม่ได้นำเสนอข้อมูลเชิงลึกอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับเขาไม่ได้ไปเก็บข้อมูลเหมือน Stat Counter ที่เข้าถึงคนได้หลากหลายมากกว่า อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างจากคนที่กรรมการคัดเลือกมาเท่านั้นนะครับโดยจุดประสงค์เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อให้เราเห็นภาพรวมว่าเกมเมอร์เนี่ยเป็นตลาดที่หลากหลาย ทุกคนก็เป็นเกมเมอร์ได้เหมือนกัน ไม่มีแบ่งเพศแบ่งวัยซึ่งก็เป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของวงการเกมในมุมมองของคนนอกฮะแล้วคำถามคือจะต้องวัดแบบไหนเกมเมอร์ที่เรียกตัวเองเป็นเกมเมอร์เนี่ยถึงจะพอใจสักที อันนี้ก็ตอบยากเลยนะครับเพราะว่านิยามคำว่าเกมเมอร์ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอีกนะครับถ้าสมมติว่าเราวัดแค่ basic ที่สุดตามนิยามเลยก็คือใครก็ได้ที่เล่นเกมถือเป็นเกมเมอร์ทั้งหมด อันนี้ก็อาจจะไม่ได้คัดค้านอะไรกับสถิตินี้มากนะครับเพราะว่าทุกคนไม่ว่าจะเล่น สิบ นาทีหรือว่า สอง ชั่วโมงก็เป็นเกมเมอร์เท่ากัน แต่กลับกันนะฮะถ้าเรามองคนที่เล่นเกมจริงจังเท่านั้นถึงจะนับเป็นเกมเมอร์อย่างเช่น ต้องเล่นวันละ สอง ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะมีอีกมุมมองหนึ่งขึ้นมานะครับอาจจะมองเขาว่าตัวเองมีประสบการณ์ในการเล่นเกมมากกว่า มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านเกมมากกว่า เวลาจะทำอะไรเนี่ยควรจะถามคนที่มีชั่วโมงการเล่นเท่านั้นเท่านี้ ไม่ใช่ไปถามคนที่เล่นวันละแค่ สิบ นาที เพราะยังไงแล้วความเป็นเกมเมอร์ของเราเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันครับในมุมมองทางธุรกิจเนี่ยผมคิดนะครับว่าบริษัทเขาคงไม่ได้สนใจหรอกนะครับว่าใครคือเกมเมอร์ตัวจริง จะแบ่งแยกทำไมฮะระหว่างเกมเมอร์สาย hardcore เล่นวันละ สิบ ชั่วโมง หรือคนที่เล่นเกมบนมือถือแค่ตอนเข้าส้วมเท่านั้น เพราะยังไงแล้วครับ target audience ของแต่บริษัทเนี่ยเขาก็แตกต่างกันไปนะครับแต่สุดท้ายฮะจุดมุ่งหมายของทุกบริษัทก็คือทำกำไรทั้งนั้นนะครับไม่ได้มาคิดนะครับว่าบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง เราทำเอาใจเกมเมอร์แบบ hardcore เท่านั้น มันก็มีบริษัทที่ทำเกมเพื่อเอาใจคนเล่นเกมแบบ casual เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องอื่นไกลเลยนะครับ รายได้ปีล่าสุดของเกม Candy Crush เนี่ยคือ หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะฮะ และรายได้รวมของตลอดเกมเนี่ยฮะ สองหมื่น กว่าล้านเหรียญไปแล้วฮะ ต่อให้เราอาจจะมองคนเล่น Candy Crush ว่าไม่ใช่ Gamer ตัวจริง แต่ยังไงแล้วนะครับอุตสาหกรรมเกมเขาคงไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะครับ เขามองกันที่เม็ดเงินเป็นหลักเลยนะฮะ รายได้ตัวเกมเนี่ยมันมหาศาลขนาดนี้เผลอๆมากกว่าเกม Triple A ที่เราเกมเมอร์สาย hardcore ชอบเล่นกันด้วยซ้ำตราบใดครับที่มันยังทำกำไรได้ เขาก็ไม่จำเป็นต้องมาแบ่งแยกนะครับว่าคำว่าเกมเมอร์เนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนรวมถึงใครบ้าง เพราะยังไงแล้วฮะใครก็ตามที่เล่นเกมของเขา และก็มี potential ในการจ่ายเงินให้กับอุตสาหกรรมเกมเนี่ยก็นับเป็นลูกค้าทั้งหมดนะฮะส่วนตัวผมครับ หลังจากที่เห็นข้อมูลตรงนี้บวกการเล่นเกมของคนรอบตัวแล้ว ผมก็มาฉุกคิดนะครับว่าแท้จริงแล้ว แม่อาโกหรืออาม่าของใครหลายคนเนี่ยอาจจะมีความเป็น Gamer มากกว่าตัวผมซะอีกนะครับ แล้วอุตสาหกรรมเกมมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากที่ผมเคยคิดครับว่าคนที่เล่น Triple A เล่นเกมเนื้อเรื่องเข้มข้นฟอร์มยักษ์กราฟิกอลังการต้องซื้อการ์ดจอใบหลายหมื่นเนี่ยเป็นลูกค้าหลักวงการเกมสำคัญตัวเองครับว่าวงการเกมต้องทำเกมออกมาเอาใจกลุ่มลูกค้าแบบเราตอนนี้มันไม่ใช่นะฮะ คนที่เล่นเกมบน พี ซี ผมเนี่ยเป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้น ตอนนี้ตลาดวงการเกมครับกำลังหันไปที่ฝั่ง mobile ที่มีตั้งแต่เด็กไปยันผู้สูงอายุ เพราะว่ามันสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่า และด้วยการพัฒนาด้านฮาร์ดแวร์ของมือถือสมัยนี้ยังไงผมมองครับว่า mobile จะเป็นอนาคตของวงการเกมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กราฟิกสุดยอดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คุ้มกับการควักเงินซื้อคอมเป็นแสนสำหรับทุกคนก็ได้นะครับ มือถือเครื่อง สามหมื่น ก็ทำกราฟิกได้สวยพอใจคนส่วนใหญ่แล้ว และอันเนี้ยยังไม่นับบางคนที่เล่นเกมเพราะ gameplay ไม่ใช่กราฟิกอีกนะฮะสุดท้ายแล้วครับ ใครจะมีความคิดเห็นยังไง อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเลยนะครับ ผมแค่นำข้อมูลมาให้ดูกันเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครชื่นชอบเรื่องผมหยิบมาเล่าให้ฟัง ก็รบกวนช่วยกดไลค์ กด subscribe ไว้หน่อยละกันนะครับ ไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวมีประเด็นอะไร ผมจะมาเล่าให้ฟังอีก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ